ก็ตามชื่อคลิปเลยครับผมจะมาสอนวิธีการเล่นคร่าวๆนะครับของแต่ละ scenario กันนะครับแต่ถามว่าโหมดไหนหรือว่า scenario ไหนเนี่ยมันดีที่สุดก็น่าจะเป็นโหมด無人島へようこそก็คือโหมดเกาะร้างนี่แหละครับแต่ว่าในเดือนตุลาคมนี้เนี่ยทาง Official เขาประกาศมาแล้วนะครับว่าจะมีโหมด scenario ใหม่มาเกี่ยวกับโหมดออนเซนก็รอดูกันต่อไปนะครับว่าจะเป็นโหมดยังไงนะครับแต่ว่าณตอนนี้นะครับผมจะสอนแค่ 11 โหมดนะครับเอาจริง10 โหมดแหละนะครับเพราะว่าโหมดแรกก็คือเจ้า URA อันเนี้ยรู้กันอยู่แล้วเนาะว่ามันเล่นยังไงนะครับก็คือในแต่ละ scenario นะครับเมื่อเราแต้มถึงที่มันกำหนดเนี่ยก็จะได้รับของรางวัลด้วยนะครับอย่างมีเป็น ตัว SR นะครับนี่เศษหินรุ้งนะครับเอาไปปลด SSR ได้นะครับแล้วก็นี่ล่าสุดเลยก็คือตั๋วสุ่ม SSR นะครับซึ่งมันจะเริ่มได้ตั๋วตั้งแต่โหมดนี้นะครับก็คือ Project L อะไรวะ LA อ่ะ LARC จะบอกว่า LR ก็แปลกๆและตัวแต้มเนี่ยมันคือแต้มตรงไหนนะครับก็คือแต้มที่เราได้จากการฝึกมานั่นเองนะครับอย่างของผมได้เยอะสุดในโหมดนี้ก็คือ 54,000นะฮะได้จากปั้นดอนน่านะครับโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับคำเตือนนะครับผมจะสอนในแบบของผมนะฮะก็คือพยายามหาศัพท์แล้วก็หาวิธีการพูดที่ทำให้เข้าใจในการเล่นของโหมดมากที่สุดนะครับผมจะเน้นไปที่รูปแบบการเล่นของแต่ละโหมดเป็นหลักนะครับสำหรับรายละเอียดลึกๆนะครับใครอยากรู้ก็ลองไปหาเว็บหรือว่าหาเพจที่เขาแปลไว้ดูนะครับมันเคยมีแหละฮะตอนที่โหมดพวกนี้มาใหม่ๆเนี่ยมันก็มีเพจหลายเพจทำไว้บ้างเหมือนกันนะครับ มาเริ่มกันที่โหมดแรกนะครับกับอาโอฮารุนะครับเป็นโหมดที่จะมาในโหมดต่อไปของเซิร์ฟ Global นะครับสรุปง่ายๆของโหมดนี้เลยนะครับก็คือปกติเนี่ยเราจะปั้นม้าเป็นคนๆไปใช่ไหมฮะแต่ว่าโหมดนี้เราจะต้องปั้นม้าเป็นทีมนะครับก็คือม้าทั้งหมดในทีมนะครับจะต้องใช้โปรแกรมฝึกเดียวกันทั้งหมดเพราะฉะนั้นเวลาเราจะฝึกอะไรเนี่ยเราจะต้องคิดเผื่อม้าตัวอื่นในทีมด้วยนะครับว่าถ้าฝึกแบบนี้ stat มันจะพอกับสนามอื่นหรือเปล่าในช่วงแรกๆนะครับเวลาฝึกเนี่ยก็จะเหมือนกับ URA ปกติเลยนะครับจนมันจะมีอยู่ turn หนึ่งนะครับที่มันจะเริ่มมี UI แปลกตาขึ้นมาแล้วนะครับก็คือประมาณนี้นะครับก็คือตรง support card เนี่ยมันจะมีลูกศรชี้ขึ้นมาเห็นไหมครับแล้วก็ข้างๆตัวรูป support card มันจะมีลูกไฟแบบโบๆอยู่นะครับเมื่อเราทำการกดฝึกนะครับมันจะได้เกรดของ support card แล้วก็เจ้าตัวลูกไฟที่โบอยู่ด้วยนะครับถ้าเกิดว่าลูกไฟนี้เต็มแล้วเราทำการกดฝึกเนี่ยมันจะได้โบนัสเพิ่มมาอีกนะครับส่วนตัวลูกศรนะครับมันจะไปบวกให้กับม้าอื่นๆในทีมนะฮะก็คือตัวที่เป็น support card นั่นแหละนะครับเราใส่ support card คนไหนมาการ์ดใบนั้นก็จะกลายเป็นม้าในทีมของเรานะครับ อันนี้ก็คือตอนลูกไฟเต็มนะครับเวลาเราจะกดฝึกเนี่ยเห็นไหมครับว่ามันจะมีไฟสีเข้มๆขึ้นนะครับแล้วก็จะบวกค่า status ให้เราเยอะมากๆนะฮะเผื่อใครที่บอกว่าโอ้บวกแค่นี้เองมันเยอะตรงไหนโหมดล่าสุดของญี่ปุ่นบวกเยอะกว่านี้อีกคือลองคิดดูครับว่าสมัยนั้นที่มันมีแค่โหมดนี้กับโหมด URA อ่ะคือมันบวกมาแค่ 10-20 หน่วยนี่มันก็เยอะนะแล้วก็ลูกไฟตัวนี้นะครับมันไม่ทับกับเอฟเฟกต์การ์ดรุ้งของตัว support card ด้วยนะครับถ้าเกิดว่า support card เรามันออกรุ้งนะครับแล้วก็ออกลูกไฟด้วยเนี่ยมันก็จะตูมได้เยอะมากๆนะครับในการฝึกนะครับมันก็จะมีนับถอยหลัง turn ตามปกติเลยแต่ว่ามันจะมี UI พิเศษก็คือใต้ turn นับถอยหลังปกติเนี่ยมันจะมีแถบสีฟ้าเล็กๆขึ้นมาอันนึงนะครับอันนี้ ก็คือนับถอยหลังการแข่งทีมนะครับเมื่อถึง turn ที่กำหนดนะครับเราก็จะต้องไปแข่งทีมนั่นเองสำหรับการแข่งทีมนะครับก็เหมือนแข่งทีมปกติเลยก็คือเราจะต้องมาจัดม้าทั้งหมดในทีมเนี่ยให้เหมาะกับสนามนั้นๆนะครับหรือว่าเราจะกด auto เลยก็ได้นะครับตัวเกมก็จะจัดให้เราโดยอัตโนมัติจัดเสร็จแล้วก็ส่งแข่งได้เลยนะครับสำหรับการแข่งนะครับมันก็เหมือนกับแข่งทีมนี่แหละครับมีคู่แข่งให้เลือกว่าเราจะแข่งกับใครนะครับแล้วถ้าเกิดว่าชนะเนี่ยอันดับเราจะขึ้นไปที่เท่าไหร่ซึ่งเราสามารถดูได้นะครับว่าคู่แข่งของเราเนี่ยเรามีโอกาสชนะมากแค่ไหนนะครับสนามไหนมีโอกาสสูงสนามไหนไม่มีโอกาสเลยก็ว่ากันไปนะครับตามแต่ว่าเราจะฝึกม้ามาแบบไหนอย่างเช่นผมปั้นบักชินเราก็จะเป็นม้าสาย speed นะครับที่จะต้องเน้น power กับ speed นะครับแน่นอนม้าสนามไกลมีโอกาสแพ้สูงมากนะครับเพราะว่าเราจะไปเน้นฝึกของ speed แล้วก็ power กันแต่ในส่วนของสนามอื่นอย่างสนามกลางหรือว่าสนามดินเนี่ยรวมถึงสนามไม้ด้วยก็มีโอกาสลุ้นได้อยู่หรือกลับกันนะครับผมปั้นม้าสนามไกลเนาะก็จะมีในส่วนของ stamina เข้ามาเกี่ยวด้วยนะครับถ้าเราไปเน้นฝึก stamina ด้วยเนี่ยในส่วนของ speed แล้วก็ power ของสนาม speed หรือว่าสนามดินเนี่ยมันก็อาจจะไม่พอนะครับก็ต้องบริหารกันดีๆด้วยนะครับวันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับแต่ว่ามันจะมีช่วงท้ายที่แข่งทีมมันจะต้องไปเจอกับตัว signature ของโหมดนะคือถ้าปั้นทีมมาไม่ดีนี่แพ้ได้นะฮะถามว่าแพ้แล้วเสียอะไรไหมก็ไม่เสียครับแค่ไม่ได้โบนัสอะไรเพิ่มเฉยๆแต่ถ้าเกิดว่าเราชนะได้ก็จะได้โบนัสเพิ่มแบบเยอะเหมือนกันนะครับก็สู้ๆครับ โหมดต่อมาครับกับโหมด Make a New Track Climax คันจิอะไรก็ไม่รู้อ่านไม่ออกโหมดนี้นะครับจะเป็นโหมดที่ทำให้เราเนี่ยบริหารการแข่งขันเองนะครับแบบจัดตารางการแข่งของม้าเองทั้งหมดก็คือภายในระยะ turn ที่กำหนดเนี่ยเราจะสามารถส่งม้าไปแข่งยังไงก็ได้นะครับแล้วแต่เรากำหนดเลยหลังจากที่เราจบการแข่งขัน Make Debut นะครับมันจะมีนับถอยหลังขึ้นมาแล้วก็ตรงหลอดด้านบนเนี่ยเห็นไหมครับมันจะมีดาวแล้วก็มี point เขียนอยู่นะครับว่าเรามี point อยู่เท่าไหร่เจ้าดาวตรงนี้นะครับเราจะต้องเก็บให้ถึงก่อนที่ turn จะหมดนะครับถ้าเกิดว่าเก็บไม่ทันก็จะล้มเหลวทันที point ดาวหาได้จากไหนนะครับก็คือหาได้จากการส่งไปแข่งนะครับยิ่งงานแข่งใหญ่นะครับก็ยิ่งได้ดาวเยอะอย่าง G1 เนี่ยก็จะได้ไป100ดาวเลย เมื่อแข่งจบแต่ละสนามนะครับมันจะมีแต้มพัดสีเขียวมาให้ด้วยนะครับแต้มนี้จะเอาไว้ซื้อของบวก buff ต่างๆให้กับตัวม้านะครับหรือว่าซื้อ stat ได้เลยนะครับ รวมไปถึงฟื้นพลังงานอะไรก็ได้นะครับแล้วแต่ว่า item นั้นมันจะเป็นอะไรยกตัวอย่างเช่นบวกโบนัสในการฝึก 20% 4 turn 70% 1 turn อะไรอย่างนี้นะครับหรือว่าจะเป็นโอกาสล้มเหลวกลายเป็นศูนย์ก็มีนะครับแม้ว่าพลังงานเราจะหมดนะฮะโอกาสมันแพ้100นะฮะแต่ว่าถ้าเราใช้ item นี้เนี่ยมันก็จะเป็นโอกาสติด 100% เลยก็แล้วแต่ดวงด้วยนะครับว่าจะสุ่มออกมาเป็นอะไรในร้านค้าแล้วก็มีแต้มพอซื้อหรือเปล่าขึ้นอยู่กับว่าเราจะส่งแข่งไปบ่อยแค่ไหนนะครับ โหมดต่อมานะครับก็โหมด Grand Life สำหรับ gameplay ในโหมดนี้เนี่ยก็ไม่ได้ยากมากนะครับแต่ว่ามันจะต้องบริหารให้ดีหน่อยนะครับในแต่ละ turn ว่าจะต้องทำอะไรบ้างนะครับ เมื่อจบการเกริ่นนำของโหมดแล้วนะครับ มันก็จะมี UI ขึ้นมาทางด้านซ้ายนะฮะเป็นช่อง 5 ช่องแบบนี้ รวมไปถึงด้านล่างด้วยนะครับที่เป็นเมนูฝึกนะฮะมันก็จะมีตัวพวกนี้ขึ้นอยู่ทุกอันเลยนะครับ เวลาเราฝึกนะครับ ถ้าเกิดว่ามันมีเจ้าแต้มพวกนี้เขียนกำกับอยู่นะครับ หลังจากเราฝึกเสร็จแล้วมันก็จะบวกแต้มมาให้ด้วยนะฮะ และเจ้าพวกนี้เนี่ยมันเอาไว้ทำอะไรนะครับ ก็คือมันจะเอาไว้ซื้อ buff ต่างๆนะครับของโหมดนี้นั่นเองสำหรับสิ่งที่จะเจอในร้านค้านะครับ มันก็จะมีเป็นพวก stat ของตัวม้านะครับ หรือว่าเป็นการซื้อ energy นะครับ หรือว่าจะเป็นสิ่งที่เราจะต้องโฟกัสซื้อเลยนะครับ แบบบังคับซื้อเลยก็คือแผ่นเพลงนะฮะจะมีหน้าตาแบบกรอบม่วงๆแบบนี้นะครับ เมื่อซื้อแล้วนะครับ มันก็จะได้ buff เพิ่มขึ้นมาหรือว่าได้ stat เพิ่มขึ้นมาอย่างคุ้มค่าแน่นอนนะฮะ อย่างเช่นแผ่น Smart Falcon เนี่ยก็คือถ้ามี support การ์ดใบอื่นฝึกด้วยนะครับก็จะได้เปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้น เมื่อเรากดซื้อเพลงนะครับ มันจะมีเกจสีรุ้งโชว์ขึ้นมาแบบนี้นะครับ เราจะต้องซื้อของไปเรื่อยๆนะครับ ซื้อแผ่นเพลงไปเรื่อยๆจนกว่าหลอดนี้จะเต็มนะครับ แล้วก็ต้องเต็มก่อนถึง turn ที่มันกำหนดด้วยนะครับ ถ้าเปิดร้านค้ามาแล้วไม่เจอเพลงนะครับ ให้ทำการซื้อพวก buff ซื้ออะไรอย่างอื่นไปก่อนนะครับ ซื้อไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะขึ้นมานะครับ ถ้าจะซื้อ buff ซื้อ status สักประมาณ 2-3 ครั้งนะครับ แล้วก็หน้าเพลงเนี่ยมันถึงจะขึ้นมา เมื่อถึง turn ที่กำหนดนะครับ เราก็จะได้รับชม Winning Live นิดนึง เพียงแต่ว่าเราจะต้องทำเกจที่ผมบอกก่อนหน้านี้นะครับให้เต็มก่อนนะครับ ถามว่าถ้าไม่เต็มมันเกิดอะไรขึ้น ถ้าเกิดว่าผ่าน turn นี้ไปแล้วนะครับ มันจะได้โบนัสมาให้นะฮะก็จะได้น้อยนั่นเอง ถ้าเกิดว่าทำหลอดเต็มก็จะได้เยอะนะครับ ซึ่งมันก็จะมีให้ซื้อเพลงก่อนที่จะเข้ามาดู Winning Live ด้วยนะครับ ก็คือให้โอกาสสุดท้ายนะฮะถ้าเกิดว่าลืมซื้อก็ยังมาซื้อตรงนี้ได้นะครับ เกมก็จะ loop แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับสำหรับตัวแต้มในช่วงท้ายเกมนะครับก็จะใช้เยอะขึ้นนะครับ แต่ว่า buff ที่ได้มาก็จะเยอะมากขึ้นตามไปด้วย โหมดต่อมากับโหมด Grand Masters นะครับ เป็นโหมดที่ไม่ได้มีgameplay เข้าใจยากเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าต้องพึ่งดวงประมาณหนึ่งเลยนะครับในการที่จะปั้นมาให้ได้stat สูงๆ เมื่อเราเริ่มเล่นไปได้สักพักหนึ่งนะครับ มันก็จะมีตารางขึ้นมาแบบนี้นะครับ เป็น 8 ช่องแบบนี้ ก็คือเวลาเราทำ action อะไรก็ตามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการพักผ่อน จะฝึกไปแข่งหรือว่าไปเที่ยวอะไรต่างๆนะครับ มันก็จะได้ gem มานะครับ ซึ่ง gem เนี่ยก็มีอยู่ด้วยกัน 5 แบบนะครับ แล้วก็มีอยู่ด้วยกัน 3 สี เมื่อเราทำการกด action เสร็จนะครับ มันก็ได้ gem นั้นมาตามที่มันขึ้นเลยนะครับ อย่างที่ผมจะกดในคลิปก็คือ ผมจะกดฝึกค่า gust นะครับ ก็คือมันจะได้เป็น gem รองเท้าสีเหลืองนะครับ เมื่อเรามี gem ครบ 2 อันนะครับ มันจะทำการผสมกันนะครับ กลายเป็น gem ก้อนใหม่ ถ้าหากว่ามีสีเดียวกันแล้วก็ลักษณะเดียวกันเนี่ย มันจะไม่สุ่มสีแล้วก็เป็นเหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะครับ แต่ถ้ามาเป็นคนละสีหรือว่าคนละรูปแบบกันเนี่ย มันก็จะสุ่มทั้งคู่นะครับว่ามันจะออกเป็นอันไหนระหว่าง gem ก้อน A กับก้อน B สำหรับตัวรูปแบบของ gem นะครับที่เป็นรูปรองเท้ารูปสัญลักษณ์อะไรต่างๆของ status ตัวม้าเนี่ยก็คือถ้าเกิดว่าเรามี gem นั้นอยู่ก็จะบวก status ตรงนั้นด้วยนะครับเวลาเราฝึกยกตัวอย่างในคลิปเนี่ยผมมี gem รองเท้าอยู่ 3 อันนะครับเห็นไหมครับว่าตรงช่อง status speed เนี่ยมันจะมีโบนัสเพิ่มมานิดนึงนะครับก็คือมาได้จาก gem พวกนี้แหละนะครับเราก็จะฝึกแบบนี้ไปเรื่อยๆครับจนกว่าจะครบ 8 อัน เมื่อครบ 8 อันนะครับมันก็จะขึ้นตารางใหญ่ขึ้นมาว่า gem ทั้งหมดที่เราเก็บมาเนี่ยมันจะรวมกันกลายเป็นสีอะไรนะครับซึ่งเราสามารถเปิด buff พิเศษได้นะครับก็จะมีอยู่ด้วยกัน 3 สีเหมือนกันนะครับมีสีเหลืองสีแดงแล้วก็สีฟ้านะครับสำหรับ buff พิเศษนะครับมันจะอยู่ได้แค่ turn เดียว เพราะฉะนั้นต้องคิดให้ดีก่อนจะกดใช้นะครับ แต่หลังจากเราเปิด buff เนี่ยมันจะมี buff แถมมาให้อีกนะครับ เป็น buff ถาวรนะครับ ก็คือจะอยู่จนจบโหมดเลยนะครับสำหรับ buff พิเศษแต่ละสีนะครับคร่าวๆเนี่ยก็คือในส่วนของสีเหลืองนะครับจะเป็นเพิ่มเกจ support card มากขึ้นนะครับ เพิ่มอีเวนต์ของตัวการ์ดแล้วก็เพิ่ม Training Effect นะครับ สีแดงจะเป็นลด Energy ในการฝึกลง แล้วก็ได้โบนัสการฝึกมากขึ้น ส่วนสีฟ้าจะเป็นการออกคำใบ้ skill มากขึ้นนะครับ หลังจากใช้เสร็จแล้วนะครับ มันก็จะกลับไปศูนย์นะครับ ไปเริ่มต้นเก็บ gem ใหม่ทั้งหมด แล้วก็กลับมา loop เดิมแบบนี้นะครับจนกว่าจะจบเกมเลย โหมดต่อมานะครับกับ Project L'Arc นะครับ อ่านงี้ปะวะ โหมดนี้นะครับ gameplay เนี่ยจะคล้ายๆกับโหมด อาโอฮารุนะครับ ก็คือตัว Support Card เนี่ยมันจะกลายเป็นคู่ฝึกของเราในโหมดนี้ แล้วก็ค่า Support Card นะครับก็จะมีเกรดพิเศษเหมือนกับ อาโอฮารุเลยนะครับ เมื่อเกรดนี้เต็มนะครับ เวลาเรากด action ฝึกเนี่ยมันจะมีปุ่มพิเศษทางด้านขวาล่างนะฮะก็คือปุ่มนี้ พูดให้เข้าใจง่ายๆก็น่าจะเป็น feel ประมาณว่าซ้อมทีมประมาณนี้นะครับ จะนำม้าที่เกรดพิเศษเต็มทั้งหมดเนี่ยมาฝึกด้วยกันกับม้าของเรานะครับ เมื่อฝึกเสร็จแล้วนะครับ เราจะได้แต้ม support point มาแล้วก็ได้แต้มลูกโลกมาด้วยนะครับ สำหรับแต้มลูกโลกนะครับเอาไว้ซื้อ buff พิเศษของโหมดนี้นั่นเอง buff ที่ได้นะครับหลักๆเนี่ยก็จะเป็นเพิ่มโบนัสจากการฝึกนะครับ แต่จุดสำคัญของมันเลยเนี่ยจะอยู่ที่การแข่งพิเศษของโหมดนี้นะครับ buff พวกนี้จะมีผลอย่างมากย้ำนะครับว่าอย่างมากนะฮะไม่อัพนี่คือไม่ผ่านแน่นอน เนื่องจากว่าในงานแข่งนะครับมันจะมี debuff ตัวเป้งๆตัวร้ายของโหมดนี้เลยนะครับก็คือมันลด status ของตัวม้าเราเนี่ยโหดมากๆนะครับยกตัวอย่างเช่น debuff นี้นะครับมีชื่อว่า Jinx ก็คือลด status ม้าของเราทุกอย่างลง 250 หน่วยนะครับเพราะงั้นถ้าไม่อยากโดนลด status นะครับก็ต้องเอาแต้มลูกโลกเนี่ยไปซื้อ buff ให้ทันก่อนถึงงานแข่งนะครับเข้าใจง่ายๆเลยก็คือซื้อ buff เพื่อมาป้องกัน debuff นั่นแหละแต่ถามว่าถ้าแพ้แล้วเป็นอะไรไหมก็ไม่ได้โบนัสเฉยๆครับเหมือนกับโหมดอื่นๆนั่นแหละแต่ทางที่ดีก็คือพยายามทำให้ชนะไว้ดีกว่านะครับเราก็จะได้ status ที่สวยกว่าด้วย โหมดต่อมาก็โหมด UAF นะครับสำหรับโหมดนี้นะครับในการฝึกต่างๆของม้าเนี่ยมันจะมีสีเพิ่มเข้ามาด้วยนะครับอย่างที่เห็นก็คือมันจะมีสีเหลืองสีฟ้าแล้วก็สีแดงนะครับช่องไหนจะออกสีอะไรเป็นการสุ่มทั้งหมดเลย เวลาเราฝึกช่องไหนนะครับช่องอื่นๆที่มีสีเดียวกันก็จะได้โบนัสเพิ่มเติมด้วย ซึ่งเมื่อเป็นการสุ่มนะครับมันก็จะต้องมีเหตุการณ์แบบนี้ก็คือมันจะมีเพียงช่องเดียวที่สีไม่เหมือนกับชาวบ้านเขานะครับมันมีวิธีอยู่ก็คือตัวเกมเนี่ยมันจะมีปุ่มตรงนี้นะครับสามารถกดเปลี่ยนสีของตัวช่องได้นะครับเป็นสีอะไรก็ได้ตามที่เราอยากจะให้เป็นมันไม่ใช่เป็นการเลือกช่องนะครับมันคือการเลือกสีจากสีหนึ่งให้กลายเป็นอีกสีหนึ่งทั้งหมดเลยนะครับและระบบนี้นะครับสามารถใช้ได้แค่ 3 ครั้งนะครับก่อนจะถึงการแข่งขันพิเศษ เมื่อถึงการแข่งขันพิเศษแล้วมันก็จะเติมให้ใหม่อีก 3 ครั้งอย่างนี้เรื่อยๆจนกว่าจะจบโหมดนะครับ ส่วนแต้มทางซ้ายจอนี้นะครับจะลดลงเรื่อยๆทุกครั้งที่เรากดฝึกนะครับเราฝึกสีอะไรแต้มสีนั้นก็จะลดลงเรื่อยๆ เมื่อถึงศูนย์ก็จะได้รับ buff พิเศษมาสำหรับ buff พิเศษนะครับจะไม่เหมือนกับโหมด Grandmaster นะครับอันนี้พอแต้มถึงศูนย์แล้วก็จะใช้อัตโนมัติเลยนะครับไม่สามารถเก็บไว้ได้นะครับอย่างที่เห็นนะครับว่าแต่ละสีเนี่ยมันก็จะมีการฝึกที่ต่างกันไปนะครับพอเราฝึกสีไหนสีนั้นก็จะมีเลเวลการฝึกที่มากขึ้น พยายามทำให้เลเวลของการฝึกแต่ละสีนะครับไปด้วยกันนะฮะขึ้นไปพร้อมๆกัน เพราะว่ามันจะมีผลอย่างมากเลยนะครับกับการแข่งพิเศษ UAF นะครับ สำหรับ UAF นะครับก็ feel ประมาณเหมือนแข่งกีฬานั่นแหละม้าของเรานั้นนะครับจะต้องเก่งกีฬาทุกด้านนะฮะถ้าเกิดว่าเราชนะทุกการแข่งขันเลยนะครับเราก็จะได้โบนัสเพิ่มมาเยอะนะครับนั่นก็เป็นเหตุผลที่ผมบอกว่าให้ฝึกทุกสีเนี่ยไปพร้อมๆกันนะครับเพราะม้าเราจะได้เก่งกีฬาทุกด้านนั่นเองคือแบบกะคว้าเหรียญทองทุกงานแข่งอะ โหมดต่อมานะครับกับโหมดปลูกผักทำฟาร์มเป็นโหมดที่เข้าใจง่ายแล้วก็เล่นง่ายมากๆเลยนะฮะ ทุกการออก action ของเราในโหมดนี้นะครับจะมีการมอบวัตถุดิบตามมาด้วยนะครับซึ่งเราสามารถเอาวัตถุดิบตรงนี้ไปทำอาหารได้นะครับแล้วอาหารที่ว่าเนี่ยก็จะให้ buff กับตัวม้าของเรานั่นเองอย่างเช่นได้รับเกรด support card มากขึ้นหรือว่าได้รับผลจากการฝึกมากขึ้นทุก4 turn นะครับเมื่อเราทำการออก action เสร็จแล้วจะมีการรวบรวมคะแนนนะฮะแล้วเราก็จะได้ point มาจำนวนหนึ่งนะครับซึ่ง point นี้นะฮะเราสามารถเอาไปขยายจำนวน max หรือว่าจำนวนเพดานของวัตถุดิบที่เราเก็บได้ก็คือถ้าเราบริหารดีๆนะครับเราก็จะมี buff หรือว่ามีอาหารให้ม้าเราได้ทานกันในทุก turn กันเลยนะครับเอาจริงๆผมก็ไม่มั่นใจเท่าไหร่นะครับว่ามันทำได้ทุก turn ขนาดนั้นหรือเปล่าเพราะโหมดนี้ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นเหมือนกัน ทุกครั้งที่เราทำอาหารนะครับเราจะได้แต้มพิเศษมาซึ่งแต้มตรงนี้นะครับทางที่ดีเนี่ยควรจะเก็บให้เต็มก่อนจะถึงการแข่งพิเศษนะฮะจริงๆก็ไม่ใช่การแข่งหรอกครับมันเหมือนกับเป็นน่าจะ feel แบบศึกแย่งชิงตำแหน่ง10หัวกะทิอะไรแบบนั้นยกตัวอย่างให้เห็นภาพง่ายกว่าก็น่าจะเป็นโหมด Grand Life นะครับที่มีหลอดสีรุ้งอยู่นะครับถ้าเกิดว่าเราทำหลอดนี้เต็มมันก็จะได้โบนัสพิเศษใช่ไหมครับอันนี้ก็เหมือนกันถ้าเกิดว่าเราเก็บแต้มได้เต็มก่อนที่จะถึง turn ที่มันกำหนดเนี่ยเราก็จะได้แต้มพิเศษนะครับหลังจากผ่าน turn นั้นนั่นเอง โหมดต่อมานะครับกับโหมดฮาชิเระเมกาอุมามุสเมะนะครับสำหรับโหมดนี้นะครับจะมี UI พิเศษก็คือทางด้านซ้ายแล้วก็ตัวการฝึกนะครับทางซ้ายนะครับก็จะเป็นแต้มแล้วก็เป็น status ของตัวเมกาอุมามุสเมะนะครับส่วนตัวโปรแกรมฝึกนะครับก็จะมีรูปฟันเฟืองขึ้นมาเวลาเรากดฝึกรูปฟันเฟืองนะครับมันก็จะมีแต้มบวกเพิ่มให้กับเจ้าเมกาอุมาด้วยนะครับนอกจากนี้นะครับก็จะมีเกจ overdrive อยู่ข้างใต้เป็นวงกลมอันนี้ด้วยนะครับถ้าเกิดว่าเรากดฟันเฟืองครบ3ครั้งนะครับก็จะสามารถใช้ระบบ overdrive ได้1ครั้ง overdrive ก็คือเวลาเรากดใช้งานเนี่ยมันจะบวกโบนัสเพิ่มให้อีกตอนฝึกนะครับแต่ว่าจะมีผลแค่1 turn นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าจะใช้เนี่ยก็ต้องคิดให้ดีก่อนนะครับ แต่ว่าถ้ากดฟันเฟืองบ่อยๆเนี่ยทุกๆ3 turn มันก็จะได้ overdrive อยู่แล้วนะครับ ก็จริงๆใช้ไปเลยก็ได้นะ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดว่าเรากดตัวฟันเฟืองเนี่ยมันจะได้หลอดตรงนี้เพิ่มขึ้นมาเยอะกว่าช่องที่ไม่มีฟันเฟืองนะครับ และเจ้าหลอดเนี่ยมันเอาไว้ทำอะไร เราจะต้องเก็บหลอดนี้นะครับให้ได้มากที่สุดก่อนถึง turn ที่มันกำหนด เมื่อถึง turn ที่กำหนดมันจะทำการสรุปผลของการฝึกนะครับ ถ้าเราทำหลอดนี้เต็มได้นะครับ เราก็จะได้โบนัสกลับมาเยอะมากนะครับ แล้วก็นู่นนี่นั่นอะไรไม่รู้เต็มไปหมดแต่ถ้าทำได้ไม่เต็มหลอดก็จะได้ลดลงมาหน่อยนะครับไม่ได้เยอะเท่ากับตอนเต็มหลอดนั่นเอง หลังจากการทดสอบนะครับมันก็จะมีให้เอาแต้มพิเศษเนี่ยไป up เจ้าตัวหุ่นได้นะครับว่าเราเนี่ยอยากจะได้ค่าไหนเป็นพิเศษหรือเปล่านะครับอย่างเช่นฝึก speed ก็จะได้เยอะขึ้นฝึกกล้ามได้เยอะขึ้นอะไรประมาณนี้นะก็อยู่ที่เราจะบริหารกันเลยนะครับ โหมดต่อไปนะครับกับโหมด Twinkle Legends เป็นโหมดที่ gameplay ค่อนข้างจะยากเลยนะครับ เพราะว่ามีส่วนของภาษาด้วยหนึ่งแล้วก็ต้องจำระบบอะไรหลายอย่างเลยนะครับขนาดผมเองที่เล่นโหมดนี้ก็คือจะต้องเปิดเว็บดูตลอดว่าแบบ buff แต่ละอันมันให้ผลอะไรบ้าง คือมันเยอะโคตรๆแต่ถ้าตั้งใจเล่นนะครับตั้งใจฝึกตั้งใจจำจริงๆมันก็เล่นได้แหละครับ มาดูอย่างแรกกันก่อนนะครับ ทุกการออก action ของเราเนี่ยจะมีปีกมาให้นะครับ ซึ่งปีกจะมีอยู่ด้วยกัน 3 สีก็คือสีฟ้า สีเขียวแล้วก็สีแดง เมื่อเราทำการเลือก action ไหนนะครับ มันก็จะได้ปีกของสีนั้นมา 1 ช่อง ซึ่งถ้าเกิดว่าเราฝึกตอนมี support card สีรุ้งนะครับ มันก็จะได้เพิ่มมา 3 ช่อง ทีนี้ทุกๆ6 turn นะครับ มันจะแปลงหลอดตรงนี้เนี่ยให้กลายเป็น buff กับม้าเรานั่นเอง ยกตัวอย่างเกรด support card เพิ่มเร็วขึ้น ผลจากการฝึกได้มากขึ้นอะไรแบบนี้ แต่มันไม่ได้ให้เราทั้งหมดนะครับ เราจะต้องเลือก 1 จากทั้งหมดตรงนี้เท่านั้นจำนวน buff ที่จะมีให้เราเลือกเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับหลอดที่เราทำได้นะครับ ยิ่งเราทำหลอดได้สูง มันก็จะมี buff ออกมาให้เราได้เลือกเนี่ยมากขึ้น สูงสุดก็คือ 3 buff นะครับสำหรับวิธีการดูนะครับว่าเราจะได้ buff กี่อันก็คือให้ดูที่หลอดตรงนี้นะครับ มันจะมีช่องเล็กกับช่องใหญ่ ทุกครั้งที่ถึงช่องใหญ่นะครับก็จะได้การสุ่ม 1 ครั้ง ถ้าเต็มหลอดเลยก็จะได้มา 3 ครั้งต่อ1สีนะครับ แล้วถ้าทำเต็มครบ 3 สีเลยจะเกิดอะไรขึ้น ก็จะได้เลือก buff 1 จาก 9 buff นั่นเองครับ เมื่อเราเก็บครบ 6 buff นะครับ มันก็จะเป็นช่วงที่ไปฝึกที่ทะเลครั้งแรกพอดี ตัวเกมเนี่ยจะดูว่าเรามีสีไหนเยอะที่สุดนะครับ แล้วก็จะเปิด buff พิเศษของสีนั้นขึ้นมา ถ้าหากว่าเรามีสีแต่ละสีเท่ากันมันก็จะสุ่มนั่นเอง หลังจากที่ buff พิเศษทำงานแล้วนะครับ เราก็ไม่จำเป็นต้องเลือกสีใดสีหนึ่งแล้วนะครับ สามารถเลือก buff อันไหนก็ได้ที่ทำให้ม้าเราเนี่ยได้ผลประโยชน์มากที่สุด อย่างตอนผมเล่นเองเนี่ยก็จะเล่นเป็นสีชมพูก่อนนะครับจนกว่า buff พิเศษจะเปิด ก็มีสีอื่นปนๆบ้างแหละครับ แต่ว่าจะต้องทำให้สีชมพูเนี่ยมีเยอะมากที่สุด จริงๆมันก็จะมี combo อยู่นะครับว่าเลือกสีชมพูเนี่ยก็จะมีเลือกสีเขียวเพิ่มเติม เลือกสีฟ้าเพิ่มเติมเป็นอันไหนก็ว่ากันไปนะครับ อันนี้มันจะลงลึกไปแล้วก็ลองไปหาดูการแปลการ combo กันตามเว็บต่างๆแล้วกันนะครับในช่วงท้ายๆนะครับช่องของ buff เนี่ยมันก็จะเต็มนะครับ เราสามารถที่จะเปลี่ยน buff ได้นะครับ เอา buff ใหม่มาแทน buff เก่าได้ ก็แล้วแต่ว่าเราจะบิวยังไง และในด่านสุดท้ายนะครับก็จะมีมา signature มาสู้กับเราด้วยนะครับ ซึ่งอันนี้ผมไม่รู้เงื่อนไขเหมือนกันจำไม่ได้ว่ามันทำยังไงถึงจะเจอ อันนี้ผมแนะนำนะครับก็คือก่อนเราจะเข้าไปแข่งให้ทำการอัพ skill ให้หมดก่อนนะครับ เพราะว่ามา signature ตัวนี้นะครับ stat มันสูงมากๆนะฮะถ้าเกิดว่าเทียบกับตอนที่โหมดนี้เพิ่งมาใหม่ๆ ใช่แล้วครับ และม้าตัวนั้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับ ก็คือ Almond Eye ครับ คือต้องบอกนะว่าตอนโหมดนี้มาใหม่ๆเนี่ยอัพ stat ให้เป็นตัว U 2 อันนี่คือยากมากๆนะครับ แต่ดู stat แม่นาง Almond Eye Holy แต่ก็นั่นนะครับ ถ้าเกิดว่าเราชนะมาได้เนี่ย เราก็จะได้ค่าตอบแทนที่คุ้มค่าแน่นอน และในที่สุดก็ถึงโหมดสุดท้ายครับ กับโหมด 無人島へようこそ นะครับ ก็คือโหมดเกาะร้างนะฮะ ซึ่งกว่าผมจะตัดคลิปแล้วกว่าจะลงคลิปนี้เนี่ย ไอโหมดออนเซนมันก็มาแล้วครับ <laughs> เนื่องจากว่าติดงานประจำหนักมากนะครับไม่มีเวลามาตัดคลิปเลยแต่ยังไงคลิปนี้เนี่ยก็จะจบที่โหมดเกาะร้างอยู่ดีนะครับไม่ไปถึงออนเซ็นนะเพราะว่ามันเพิ่งมานะครับเดี๋ยวขอวิจัยขอลองเล่นอะไรก่อนนะครับ เมื่อเล่นไปสักพักหนึ่งนะครับมันก็จะมี UI ขึ้นมาแบบนี้นะผมเชื่อว่าทุกคนงงแน่นอนนะครับมันก็คือจะเรียกว่าอะไรดีเอาเป็นฐานการฝึกแล้วกันนะครับซึ่งฐานฝึกแต่ละอันเนี่ยมันก็จะให้โบนัสต่างกันไปนะครับตาม stat ของมันอย่างเช่นสีฟ้านี่ก็คือ speed เราก็จะได้โบนัส speed เวลาเราฝึกมากขึ้นยิ่งตัวฐานฝึกมีเลเวลสูงนะครับก็จะยิ่งได้โบนัสเพิ่มมากขึ้นเราอยากจะเน้น stat แบบไหนอยากเน้นบิวยังไงก็แล้วแต่เราเลยครับอยู่ที่เรากำหนดเลยตรงนี้ เมื่อเราออก action นะครับมันก็จะได้หลอดตรงนี้เพิ่มขึ้นเมื่อหลอดตรงนี้ถึงที่กำหนดนะครับก็จะได้ตั๋วไปเกาะร้างนั่นเอง การฝึกเกาะร้างนะครับถ้าพูดให้เข้าใจง่ายๆเนี่ยก็น่าจะเหมือนกับการรวมการฝึกทุกอย่างนะครับไว้ในปุ่มเดียวซึ่งการไปเกาะร้างนะครับมีโอกาสออก support card สีรุ้งเหมือนปกติเลยนะครับแล้วก็มีโอกาสออกทั้งหมด5คนด้วยนะครับพร้อมกันอันนี้คือผมเคยเจอ5คนมาประมาณ 2-3 ครั้งนะครับดีว่า cap ไว้บ้างเอาจริงๆแล้วเนี่ยแค่3คนก็พอแล้วครับเพราะว่า 4-5 คนเนี่ยมันโอกาสเจอน้อยมากนะครับแล้วก็ถ้าสมมติว่าเราข้าม3คนไปแล้วเนี่ยมีโอกาสที่เจอน้อยกว่า3นะครับหรือไม่ก็ไม่เจอเลยก็ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้าเจอ3คือกดไปเถอะอย่างงกเลย และในคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับผมสำหรับโหมดออนเซ็นก็ขอละไว้ก่อนนะฮะอย่างที่บอกไปว่าเดี๋ยวขอเล่นไปของงมดูก่อนนะครับถ้าผลตอบรับของคลิปนี้ดีเนี่ยก็อาจจะมาเร็วหน่อยนะฮะเพราะออนเซ็นมันก็แค่โหมดเดียวเนาะคลิปนี้มันมี10กว่าโหมดก็เลยช้าด้วยนะครับขอขอบคุณที่ดูกันมาจนจบนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเพราะคืนนี้ โอ้ยสุมินาไซ ราตรีสวัสดิ์ครับ